ปัจจุบันนี้ขบวนการค้ายาเสพติดนำเด็กและเยาวชนมาเป็นเกราะป้องกันการจับกุมด้วยการใช้ความรู้เท่าไม่ถึงการของเด็ก ทั้งหลอกให้เด็กเสพยาเสพติดฟรี จนติดงอมแงม แล้วก็บังคับให้เป็นเด็กเดินยา สอดคล้องกับข้อมูลจากกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ซึ่งพบว่าคดียาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับเด็กนั้น มีแนวโน้มสูงขึ้นทุกวัน ติดตามประเด็นนี้จากคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
เขาชวนไปลองเขาให้ลองดูดตอนแรกไม่รู้ มึน
เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI บุกเข้าจับกลุ่มนายสุภกิจภูลสุขเสริมพร้อมพวกอีก2คน เครือข่ายยาเสพติดพัทยาจังหวัดชลบุรี หลังผู้ปกครองหลายคนร้องเรียนว่าบุตรหลานถูกล่อลวงให้เข้าไปอยู่ในวังวนของขบวนการค้ายาเสพติด เยาวชนวัย 13 ปีคนนี้ถูกหลอกให้เสพยาไอซ์จนติดงอมแงมก่อนจะบังคับให้เป็นเด็กเดินยาให้กับเพื่อนในโรงเรียน กระทั่งอาจารย์ตรวจพบปัสสาวะสีม่วง จึงต้องหยุดเรียนกลางคัน
เขาจะเริ่มให้หาเพื่อนก็ชวนเพื่อนมาให้เอาของไปปล่อยอะไรพวกนี้บางทีเขาให้ไปเป็นเพื่อนหรือไม่ก็ กันตำรวจ
พัทยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีปัญหาเรื่องอบายมุขเป็นอันดับต้นๆของประเทศ เช่นเดียวกับหัวเมืองท่องเที่ยวใหญ่ เด็กและเยาวชนจึงตกเป็นเหยื่อได้ง่าย ข้อมูลที่ DSI มีอยู่พบว่ากลุ่มนี้จะเลือกเด็กที่ผู้ปกครองมีฐานะมาร่วมขบวนการ
หลอกให้เสพ จนติด แต่เด็กจะต้องไป หาลูกค้าก็คือเพื่อนๆในโรงเรียน หรือกลุ่มคนที่รู้จักนะโดยเข้าไปชักชวน แล้วก็ บังคับให้ขาย ถ้าไม่ขายก็ แบล็กเมย์ว่าหนึ่งจะทำร้ายหรือสองจะบอกพ่อแม่บอกผู้ปกครอง
สอดคล้องกับข้อมูลจากกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนที่พบว่าสถิติคดีที่เกี่ยวข้องกับเด็กอันดับหนึ่งเป็นคดียาเสพติดบ่อยครั้งเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการและปัจจุบันมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น
กังวลใจมากเพราะว่าเด็กเหล่านี้จะเป็นเหยื่อใช่ เนื่องจากวุฒิภาวะเนี่ยยังเด็กไงฮะก็จะไม่ทราบว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยผิดกฎหมายตัวเด็กเองบางทีส่วนใหญ่นะคะเท่าที่ดูพฤติการคดีแล้วเนี่ยเด็กจะไม่ค่อยรู้ ก็อย่างที่บอกอะค่ะวุฒิภาวะของเด็ก
ปัญหานี้เป็นสิ่งท้าทายและกำลังบั่นทอนสังคมไทยในปัจจุบัน เมื่ออนาคตของชาติถูกหลอกให้อยู่ในวังวนอัปยศเหล่านี้ อรรถพล ดวงจินดารายงาน